การอพยพประชาชนออกมาก็ย้ายไปยังศูนย์พักพิงต่างๆนะครับหนึ่งในนั้นคือที่มอ.หาดใหญ่เมื่อวานนี้เราก็รายงานข่าวไปนะครับว่าสามารถที่จะรองรับผู้ประสบภัยได้ 3,000 คนตอนนี้จำนวนประชาชนทะลุ 6,000 คนไปแล้วนะครับสิ่งที่ต้องการคือสิ่งของอุปโภคบริโภคต่างๆที่ยังขาดแคลนอยู่ในขณะนี้ครับ ผู้สื่อข่าวของเราเข้าไปติดตามเรื่องความช่วยเหลือภายในมอ.หาดใหญ่นะครับเป็นศูนย์กีฬาเลยแล้วก็ตอนนี้ทุกชั้นเต็มไปด้วยผู้ประสบภัยยอดที่รับได้เนี่ยคือ 3,000 คนใช่ไหมครับแต่ตอนนี้มีผู้ประสบภัยเข้ามาอยู่กว่า
ค่ะ
6,500 คนไปแล้วครับ เกินความจุที่สามารถรองรับได้ไปแล้วนะครับตอนนี้มี 6,500 กว่าคนนะครับแล้วก็ไม่สามารถเปิดรับได้อีกแล้วจากการพูดคุยกับรองอธิการบดีมอ.หาดใหญ่ที่รับผิดชอบดูแลบอกว่ารับได้เต็มที่จริงๆเลยนะคือแบบแน่นเอียดเลยอะ 7,000 คน
ค่ะ
นะก็เลยประมาณสัก 400-500 คนแล้วนะก็จะเต็มพิกัดจริงๆนะครับรับต่อไม่ไหวแล้วกำลังประสานกับทางจังหวัดอยู่ว่าจะเอายังไงต่อครับ
ให้จังหวัดมาช่วยพิจารณากับเราด้วยตอนนี้ เพราะเราเอาไม่อยู่แล้วตอนนี้ครับ อยากจะให้ทาง ทุกภาคส่วน มาช่วยกันระดมตรงนี้ครับ
คือตรงนี้
ตอนนี้เราอั้น7,000แล้วตอนนี้ครับ
คือในศูนย์พักพิงเราตอนนี้คือเปิดอยู่ประมาณกี่ห้องแล้วตอนนี้ฮะ
ครับ โอ้หลายห้องว่างเลยครับเต็ม4ชั้นนะครับ4ชั้นครับ
แล้วตอนนี้คือเดี๋ยวเราจะเปิดใหม่มีตรงไหนบ้างครับ
ยังตอนนี้ยังไม่เปิดใหม่แล้วตรงนี้ครับ
เปิดใหม่ไม่ได้แล้วตอนนี้แน่นแล้วจริงๆค่ะทีมข่าวของเรายังไปพูดคุยกับคุณป้าท่านหนึ่งด้วยท่านบอกว่าท่านหนีน้ำมาตัวเปล่าเลยค่ะนั่งอยู่บนหลังคามา2 วันแล้วไม่มีน้ำไม่มีอาหารถ้าไม่ได้รับการช่วยเหลือก็คือต้องตายแน่นอนค่ะ
เมื่อวานค่ะแต่ติดอยู่บนหลังคา2 วัน
อืม
บนหลังคาทรมานมากเนาะ เครียดมากๆนึกถึงตายเลยว่าไม่ได้กินข้าวไม่ได้กินน้ำ2 วัน แล้วอยู่บนหลังคา ถ้าน้องๆไม่ไปรับนะ ไม่รอดหรอก
แสดงว่าบ้านพี่ก็ตอนนี้คือว่าน้ำ
เป็นถึงหลังคาแล้ว ไม่ได้แล้ว คืออะไรในบ้านตอนนี้ไม่มีอะไรแล้วเสื้อผ้าไม่มีแล้ว
แล้วตอนที่มานี่คือมามีอะไรไม่ติดตัว
มี ยาที่ประจำตัวนะโรคประจำตัวแล้วก็ โทรศัพท์แล้วก็เอกสารของลูกคือเอกสารน่ะที่สำคัญทะเบียนบ้านอะไรเนี่ยแค่นั้นแหละ
หลังจากเนี้ยหลังจากที่น้ำลดเราจะอยู่ยังไง
ไม่รู้เหมือนกันไม่คิดตอนนั้นเพราะไม่รู้จะทำไง คิดแต่ไม่รู้จะทำยังไงเหมือนกันเนาะ เพราะอะไรของในบ้านไปหมดแล้ว แล้วรถก็จมอยู่ มิดคันเลย
แทบจะหมดเนื้อหมดตัวเลยนะคะอีกคนก็สภาพไม่ต่างกันเลยน้ำท่วมบันไดอีก2ขั้นก็จะถึงชั้น2แล้วนะคะตอนนี้เริ่มคิดหาวิธีจะขึ้นหลังคายังไงดีสุดท้ายแล้วก็ได้รับความช่วยเหลือออกมาตอนนี้เครียดจนกินข้าวไม่ลงเพราะว่ายังมีอีกหลายคนออกมาไม่ได้นะคะสภาพจิตใจย่ำแย่มากๆค่ะ
แต่ถึงเนี่ยกลัวจะงูแล้ว นั่งนึกว่าถ้ามันถึงอะไรต้องไปขึ้นไปข้างบนจะขึ้นได้ไหมอ่ะนะ มันมีคานไงลูกอันนี้ก็กินไม่ลงเลยนี่นะ ไอเรามาอยู่ไม่ปลอดภัยแล้วแต่ว่าคนข้างหลังไม่รู้มันอยู่แบบไหนอะลูก ไอ้ของมันอย่าไปเกี่ยวมาแล้ว ของมันไม่เหลืออะไรแล้ว
ส่วนคนนี้ค่ะก็เอากระเป๋ามาได้เพียงแค่1ใบเท่านั้นนะคะกับโทรศัพท์มือถือเรียกได้ว่าออกมาเส้นยาแดงจริงๆค่ะตอนที่ออกมาเนี่ยน้ำขึ้นเร็วมากๆจากเอวถึงอกก่อนที่จะมิดหลังคาบ้านแล้วก็สูงเกินหลังคาบ้านไปแล้วนะคะตอนนี้
และตอนที่ออกมานี่คือได้พาอะไรติดตัวบ้างไหม
กระเป๋าใบเดียวกับเสื้อหนึ่งชุดครับ แล้วก็โทรศัพท์ สายชาร์จอะไรที่มีทิ้งไปหมดเลยครับ อย่างเลยนั้นคือเราถ้าน้ำมันดันขึ้นมามันมีชั้นลอยไม่มีระเบียงอะไรใช่ไหมมันจะดันทำให้เราออกจากมันไม่ได้เลยครับ เป็นบ้านเช่า ครับผมเลยต้อง ตัดสินใจ
จากการพูดคุยกับจิตอาสาซึ่งเป็นอาจารย์ของมหาวิทยาลัยแม้ว่าจะได้รับบริจาคสิ่งของเข้ามาช่วยเหลือแต่ก็ยังขาดแคลนทุกอย่างนะครับเนื่องจากว่าประชาชนที่เข้ามาขอรับความช่วยเหลือมีเพิ่มเติมตลอดเวลาเลยนะครับตอนนี้สิ่งของที่ขาดมีทั้งเสื่อปูนอนเสื้อผ้าแปรงสีฟันยาสีฟันสบู่ผ้าห่มเสื้อผ้าอาหารน้ำดื่มแม้แต่กระทะตะหลิวถังก๊าซและหม้อใบใหญ่คือเรียกว่าสิ่งของจำเป็นตอนนี้ขาดแคลนทุกอย่างเลยนะครับ
ค่ะ
แต่ปัญหาสำคัญนอกจากอาหารและน้ำดื่มแล้วคือเรื่องของสภาพจิตใจของผู้ประสบภัยครับ
เครียด
เจอแบบนี้เครียดเครียดจริงๆนะครับแล้วคิดดูว่าคือออกมาจากบ้านบางคนแบบไม่ได้มีอะไรติดไม้ติดมือมาเลยอะไม่เหลืออะไรด้วยบ้านก็พังเสียหายไปหมดแล้วจากน้ำท่วม
บางคนออกมาตัวคนเดียวอีกหลายคนติดอยู่ในบ้านออกมาไม่ได้แบบนี้ยิ่งเป็นห่วงเข้าไปอีก
เป็นห่วงคนในครอบครัวเป็นห่วงญาติพี่น้องเพราะติดต่อไม่ได้นะครับแล้วตอนนี้มองข้ามช็อตไปถึงข้างหน้าด้วยนะว่าเดี๋ยวหลังจากน้ำลดแล้วจะใช้ชีวิตอยู่ต่อไปอย่างไรครับเพราะหมดแล้วทุกอย่างจริงๆส่วนผู้ป่วยที่ช่วยเหลือตัวเองไม่ได้รวมถึงกลุ่มเปราะบางก็ไม่สามารถแยกไปอยู่ได้เหมือนกันนะครับเพราะว่า
ค่ะ
นะพื้นที่ไม่พอต้องอยู่รวมกันการดูแลก็ทำได้เท่าที่ทำได้ครับคุณผู้ชม
อืม
นะส่วนยอดบริจาคตอนนี้อยู่ที่กว่า 840,000 บาทไปแล้วนะครับเนี่ยครับยอดบริจาคณวันที่ 25 พฤศจิกายนก็คือณเมื่อวานนี้นะครับขณะเดียวกันเงินที่ได้ก็จะไปซื้อสิ่งของที่จำเป็นส่วนช่องทางการบริจาคคุณผู้ชมก็สามารถที่จะบริจาคได้นี่เป็นหนึ่งช่องทางนะครับนะธนาคารไทยพาณิชย์ครับชื่อบัญชีสงขลานครินทร์เพื่อผู้ประสบภัยครับเนี่ยขึ้นที่หน้าจอนะครับก็จะมีรายละเอียดเกี่ยวกับเลขบัญชีธนาคารอยู่ตอนนี้นะหยิบมือถือมาถ่ายภาพไว้ก็ได้แล้วช่วงนี้ต้องระวังมิจฉาชีพด้วยนะคุณผู้ชมสังเกตดีๆก่อนจะโอนเงินไปดูชื่อบัญชีให้ดี
ค่ะ
ชื่อบัญชีสงขลานครินทร์เพื่อผู้ประสบภัยครับ
สำหรับหลาย ๆ คนที่เป็นห่วงญาติพี่น้องของตัวเองที่อยู่ในพื้นที่ประสบอุทกภัยนะคะ แล้วก็ติดต่อญาติไม่ได้ อยากจะรู้ว่าญาติตัวเองอยู่ในพื้นที่ปลอดภัยแล้วหรือยัง เรามีช่องทางการค้นหาผู้อพยพที่เข้ามายังศูนย์พักพิงของมอ.สงขลานครินทร์นะคะ โดยมีจิตอาสาเขาจัดทำเอาไว้ เป็นทำเนียบรายชื่อผู้ที่อพยพไปที่ศูนย์พักพิงแล้ว ผู้ชมสามารถสแกน QR Code เพื่อที่จะตรวจสอบ และก็ส่งรายชื่อผู้อพยพสถานการณ์อุทกภัยหาดใหญ่ 2568 ได้นะคะ ก็เข้าไปสแกน QR Code แบบนี้แล้วค่ะ ไปค้นดูนะคะว่ามีชื่อญาติของเราเนี่ยเป็นผู้ที่ได้รับการช่วยเหลือออกมายังศูนย์อพยพแล้วหรือยังนะคะยังไงขอให้ทุกคนปลอดภัยด้วยค่ะ
ตรงนี้มีประโยชน์มากคุณผู้ชม เพราะว่าตอนนี้หลายคนบอกติดต่อญาติพี่น้องไม่ได้สแกน
ค่ะ
QR Code นี้แล้วไป search ชื่อนามสกุลดูได้ แล้วตอนนี้ผมเข้าไปดูล่าสุดเนี่ยนะครับมีคนที่มาลงทะเบียนเนี่ยนะครับบอกว่าตอนนี้อยู่ในศูนย์อพยพแล้วปลอดภัยแล้วมีจำนวน 914 คน และมีระบุด้วยว่าอยู่ที่ศูนย์อพยพจุดไหนอย่างไร มีรายละเอียดครบถ้วนนะครับ
ช่อง 7 HD TV เพื่อคุณ